สวัสดีค่ะ กิฟปาริชาวิมลธนาชัย พบกันเป็นประจำในรายการทีวีชุมชน พื้นที่ร่วมสะท้อนความคิด และคุณค่าจากชุมชนที่หลากหลายในสังคมไทย วันนี้กับชุดสารคดีตามรอยพ่อ เรื่องราวการสืบสานตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เกิดขึ้นในหลายชุมชน ราชธานีอโศก ชุมชนที่ดำรงด้วยวิถีด้านกสิกรรมไร้สารพิษ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย รับประทานอาหารมังสวิรัติและถือศีลห้าเป็นอย่างต่ำ โดยสมาชิกทุกคนทำงานด้วยจิตอาสา กลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ที่มีสมาชิกกว่า ห้าร้อย คน พวกเขาเป็นใครกันบ้าง เราไปติดตามเรื่องราวทั้งหมด จากชุดสารคดีตามรอยพ่อ ตอนพุทธธรรมสถานราชธานีอโศกค่ะ
คำว่าพอเพียงนี้ในภาษาของธรรมะก็คือสันสันโดษ หรือสันตุถี สันโดษไม่ได้หมายความว่า หนีจากหมู่ไปอยู่โดดเดี่ยว ไม่ใช่นะ สันโดษไม่ใช่ปลีกแยกออกไปจากสังคมไม่ใช่นะ เป็นพอมีใจพอสันโดษแปลว่าใจพอ แปลว่าความพอ ในหลวงตรัสคำว่าพอเพียงนี่แหละคือคำว่าสันโดษ
ถ้าจะให้ บรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงเนี่ย คนคนนั้น จะต้องพอที่ตนก่อน ต้องพอที่ตนให้ได้ก่อน
เออเรามีชีวิตเท่านี้ก็พอ ไม่ต้องไปตะกละตะกลามเอามากกว่านี้ โลภมากโมโมโทสันมากกว่านี้ไม่เอาไม่แย่งไม่ชิงพออยู่พอกินตามในหลวงตรัสเป๊ะเลย
นี่คือแนวทางการดำเนินชีวิตของชาวอโศก ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ความพอเพียงและการพึ่งพาตนเองคือคำตอบของคนที่นี่
ชุมชนของเรานี่ก็จริงๆแล้วชุมชนของเรานี่เป็นหมู่บ้านเลยนะ เป็นหมู่บ้านทางนิตินัย ทีนี้มีคนบริจาคที่ดินให้ ทีนี้ ผู้คนที่เขาเกิดศีลสมัญญตาทิฏฐิสมัญญตานี่แหละ เขาก็เลยเข้ามาอยากจะอยู่ร่วมตรงนี้และหมู่ชนที่เกิดหมู่บ้านอย่างหมู่บ้านราชธานีอโศกหรือหมู่บ้านศรีสะอโศกหมู่บ้านอะไรที่เป็นจริงๆอยู่ทุกวันนี้ที่มันเกิดนี่เกิดลักษณะนี้ทั้งนั้น จึงเป็นหมู่บ้านที่ ถือศีลกันทั้งนั้น
ศีลห้าคือกฎหมายฉบับเดียวที่คนในชุมชนปฏิบัติตาม แต่นั่นก็เพียงพอและครอบคลุมทุกอย่างแล้ว การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ตัดเย็บแบบเรียบง่าย สีสันไม่ฉูดฉาด ไม่สวมใส่รองเท้า แสดงออกถึงตัวตนของคนในชุมชนที่เลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายและพอเพียง ภายในชุมชนอยู่ร่วมกันเหมือนครอบครัวใหญ่ พวกเขาดูแลกันเองทุกอย่าง ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย การพึ่งพาตนเองคือหลักปฏิบัติของทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
ทุกอย่าง เราพึ่งตนเองและเกื้อกูล สังคมอื่นให้ได้ หนึ่งพึ่งตนเองรอด สองไม่เป็นหนี้ สามสร้างสรรค์ให้เหลือให้เกิน สี่ แจกจ่ายเจือจานผู้อื่น
สมณะแปลว่าผู้สงบ เป็นนักบวชประเภทหนึ่งที่มีมาแต่โบราณ แต่สมณะของที่นี่ นอกจากจะดำเนินกิจวัตรตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ยังต้องช่วยงานในชุมชนอีกด้วย ผู้มีบุญอันสั่งสมดีแล้ว คือความหมายของชื่อถักบุญ อาจิตตปุญโญ เป็นนักบวชชาวอโศก
ก็เผื่อพี่เผื่อน้องได้อีก
ที่เรียกกันว่าสมณะ สมณะถักบุญ มีหน้าที่คอยดูแลกิจกรรมต่างๆในชุมชนแห่งนี้
ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ใช่ ใช้อยู่ใช้อยู่น่าจะเอาใช้สักสามสี่ห้าพันตันนั่นแหละขนาดของระแนง คำว่าระแนงก็คือครับ อ๋อได้ ลงแล้วอันนี้กล้าข้าวเตรียมเอาไว้ ยันมาเลยยันมาเลย
ที่นี่มีสมณะทั้งหมดเพียง ยี่สิบ รูป อาจเป็นเพราะว่าการจะเป็นนักบวชชาวอโศกได้นั้น ต้องมีขั้นตอนและระยะเวลาที่ยาวนานมาก เพื่อทดสอบความพร้อมและความตั้งใจจริงของผู้บวช บางครั้งอาจใช้เวลามากกว่า ห้า ปี เพื่อพิสูจน์ตนเอง ต้องอาศัยจิตใจที่ตั้งมั่นในขั้นสูงสุด จึงจะสามารถบวชเป็นสมณะของอโศกได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีใครเชื่อว่าจะมีนักบวชนามสมณะถักบุญ เพราะเส้นทางชีวิตก่อนหน้านั้น ช่างเดินสวนทางกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้อย่างสิ้นเชิง
ที่จริงโดยพื้นเพแล้วเนี่ยพ่อกับแม่โยมพ่อโยมแม่เนี่ยนะก็เป็นคนพิษณุโลก แต่ก็ไปทำงานที่ปากใต้ก็ไปเกิดที่จริงๆก็เกิดที่จังหวัดตรัง สุดท้ายแล้วอยู่ที่นั่นได้ประมาณเก้าปีก็มาอยู่พิษณุโลก พ่อกับแม่อยากกลับมาอยู่บ้านเดิมอะไรเงี้ยจะได้ดูแลปู่ย่าตายายอะไรด้วยอย่างงี้ไง กลับมาหลวงพี่ก็มาเรียนชั้นประถมปลายๆมัธยมแล้วก็ปวชหลวงพี่เรียนปวชด้วยตอนนั้นเรียนเรียนปวชเสร็จไปสอบปวส สอบติดสี่แห่ง สอบติดสี่แห่งช่างกลปทุมวันด้วยเทคโนเชียงใหม่ด้วยเครือซีเมนต์ไทยอนุสรณ์ด้วยโควต้าเทคนิคพิโลกด้วยอะไรเงี้ยมันได้สี่แห่งไงก็ต้องเลือก ก็ต้องเลือกก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่เทคโนเชียงใหม่
แม้สถานะทางบ้านจะถือว่าเพียบพร้อม แต่ช่วงชีวิตวัยรุ่นของสมณะถักบุญก็ไม่ได้ถูกใช้บนเส้นทางที่เหมาะสมนัก เพราะเหล้า บุหรี่ กัญชา เริ่มเข้ามาครอบงำชีวิต
เมาครั้งแรกตื่นขึ้นมาอ้วกแตกอ้วกแตนโอ้โหเรารู้สึก ไอ้ชีวิตนี่มันมันทำไมเราเราต้องต้องมาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ แต่ด้วยความความโง่แหละความโง่ก็บอกว่าเอ๊ะ มันไม่น่าจะใช่นะกินครั้งเดียวแล้วมันเมาไม่น่าจะใช่ ก็เลยมีครั้งที่สอง ลองมาอีก เมาเหมือนเดิมอีก แล้วก็เป็นครั้งที่สามสี่ห้าหก ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหลวงพี่ก็เป็นคนติดเหล้า กินเหล้าไปสูบบุหรี่ไปเล่นการพนันไปมันก็ อยู่ในวิถีชีวิตตรงนี้แล้วก็เรียนไปด้วย นะจนเราตั้งชมรมเลยนะชมรมอนุรักษ์เหล้าไทยนะตอนนั้นนะหลวงพี่เป็นประธานด้วย หมดเงินไปเป็นล้าน กับเหล้าที่กินกับบุหรี่ที่สูบ กับยาเสพติด
ชีวิตต้องดำดิ่งสู่ห้วงเหวแห่งอบายมุขอยู่เจ็ดปี จนวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนก็มาถึง เมื่อท่านได้เจอกับคนคนหนึ่ง
ทีนี้มันมีอยู่วันวันหนึ่งอะกินเหล้าเมาหนักเลยนะ เช้า ตื่นมา เอ๊ะคิดถึงวัด มันแวบคิดถึงวัดนะอยู่กรุงเทพอะ พากันไปสันติอโศก <laughs> ไปแบบเมาๆ เราไปวัดแล้วเรารู้สึกมันแทงหัวใจไงแล้วตอนนั้นเราเมาไปอะเราเห็นท่านนั่งอยู่ห่างๆอะเรากราบระยะ ระยะหมื่นลี้เลยนะ <laughs> คือเราไม่กล้ากราบใกล้ๆอะเรา เราเราอายกลิ่นเหล้าในตัวเรา เราอายบุหรี่ที่เราพกไปนึกออกไหมคือคือหลวงพี่กราบหลวงพี่น้ำตาไหลไง เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันทำไมเราทำชีวิตเราต่ำต่ำขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกแวบขึ้นมาในจิตว่าเอ๊ะ คนดีกับคนเลวเนี่ย ถ้าให้มึงเลือกเนี่ยมึงเลือกอะไร มันเกิดถามจิตขึ้นมาตัวเองตอนนั้นเลยนะ เรานึกไปถึงใบหน้าพ่อกับแม่ไง แล้วเราคิดว่าเราตั้งสมการถามพ่อกับแม่ว่าคนดีกับคนเลวอ่ะพ่อกับแม่อยากให้ผมเป็นอะไรสมมุตินะ เราก็มั่นใจว่าพ่อแม่เลือกช้อยเดียว
จากนี้ไปเส้นทางธรรมคือสิ่งสุดท้ายที่สมณะถักบุญเลือกเดิน หลังไปศึกษาพระธรรมวินัยที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่นานนัก สมณะถักบุญต้องย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านริมแม่น้ำมูลในจังหวัดอุบลราชธานีที่ชื่อว่าชุมชนราชธานีอโศก
พอบวชขึ้นเป็นสมณะแล้วก็ เออมันมันมันมีกฎกติกาของพวกเราอยู่ก็คือว่าเออพระบวชใหม่สมณะบวชใหม่เนี่ยจะต้องไปอยู่ภูผาฟ้าน้ำไงอยู่เชียงใหม่ อยู่เชียงใหม่ต้องไปเรียนพระธรรมวินัยเรียนเอ่อพระไตรปิฎกที่นั่นอย่างน้อยห้าปีก็มีการขอตัวหลวงพี่แหละนะทางพระผู้ใหญ่ทางเนี้ยทางทางทางราชธานีอโศกที่เราอยู่เนี่ย ขอตัว สมณะถักบุญมาช่วยงานที่นี่สองสัปดาห์ งานก็คือคือเราเป็น engineer ไง จะให้เรามาออกแบบโครงสร้างการเอาสายไฟฟ้าลงดิน underground ก็ขอตัวหลวงพี่ไปสิบสี่วันหรือสองสัปดาห์ หลวงพี่ก็ลงมาอยู่ที่นี่สิบสี่ปีละ ยังไม่ได้กลับไปเลย
เป็นเวลา สิบสี่ ปีแล้วที่สมณะถักบุญย้ายมาอยู่ที่บ้านราชธานีอโศก และกลายเป็นกำลังหลักในการพัฒนาชุมชนให้เจริญทั้งภายนอกและภายในจิตใจของชาวบ้าน
สิ่งที่ชาวอโศก พยายามจะทำกันตอนนี้ มันเป็นเรื่องงานอาชีพอยู่สามอย่าง งานอาชีพสามอย่างนี้จะเป็นงานอาชีพที่เราคิดว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่เราจะต้องเอาจริงเอาจัง เพราะถ้าเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะทำให้ประเทศดีขึ้น แล้วก็ทำให้อาจจะส่งผลถึงระดับโลกดีขึ้นด้วยอันนี้เราคิดในมุมของเรานะ สามอาชีพที่ว่านี้ก็คือหลักๆเลยก็คือหนึ่งเรื่องของขยะ
ขยะที่ย่อยสลายได้จากชุมชนไม่ได้ทิ้งไป แต่พวกเขาจะนำมันกลับมาใช้ใหม่ด้วยการนำไปทำปุ๋ย ส่วนขยะที่ยังใช้ได้จะถูกนำมาซ่อมแซมและขายต่อให้กับผู้มีรายได้น้อย
เล็กๆอะไรเล็กๆบางทีเราไม่ต้องใช้ไง
และที่นี่ ยังรับบริจาคของที่ชำรุดแล้วทุกชนิด
ใช้ได้เลย
เพราะบางอย่างเมื่อซ่อมแซมจนใช้งานได้ อาจมีประโยชน์สำหรับบางคน
ขยะนี่ก็คือจะเป็นพวก by-product อะไรต่อมีอะไรนั่นแหละถ้าสมมติว่าในเชิง ขยะทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์พัดลมเก่าอะไรเก่าอ่ะนั่นก็เป็นในเรื่องของของของอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็ว่าไป แต่ในส่วนหนึ่งขยะที่ที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียก by-product จากโรงงานอุตสาหกรรม นะซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างบางโรงงานเราสามารถเอามาเป็น ส่วนประกอบของปุ๋ยอินทรีย์ได้ พอที่จะเล่าให้แจ็คฟังได้ระดับหนึ่ง
นี่คือเคล็ดลับความงอกงามของพืชผักต่างๆที่ปลูกในชุมชน ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงถูกผลิตขึ้นที่นี่
เอ่ออันนี้ก็คือโรงปุ๋ยพลังชีวิตนะเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์ของชุมชนเรา นะของทางวัดเรานี่แหละ นะใช่ทำเองก็คือหัวใจหลักๆก็คือเราเราชัดในสิ่งที่ เอ่อกสิกรรม มันต้องไร้สารพิษ คำว่ากสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยงานกสิกรรมงานเกษตรอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันขาดไม่ได้คือปุ๋ย by-product หรือของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมตัวนี้เด่นในเรื่องธาตุอาหารนี้เด่นในเรื่องธาตุอาหารนี้เด่นอันนี้เด่นอันนี้ พอจับมารวมกัน มันกลายเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพ หัวใจของปุ๋ยอินทรีย์อยู่ที่จุลินทรีย์ ทีนี้การทำปุ๋ยผงให้เป็นปุ๋ยเม็ด ก็คือเอาจุลินทรีย์อัดเข้าไป แล้วก็ขึ้นรูปให้เป็นเม็ด เออเป็นเม็ดพอเป็นเม็ดได้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ผ่านขบวนการมา แยกขนาด คำว่าแยกขนาดคือเวลาเราปั้นเนี่ยมันจะมีเล็กกลางใหญ่ เม็ดเล็กหลังจากตะแกรงร่อนมันแยกแล้วก็มากองอยู่ตรงนี้ตรงรถตักนี่เห็นไหมเม็ดใหญ่ก็มากองอันเล็กๆเนี่ย ส่วนเม็ดกลางใช้ได้ก็เข้าไปใน hopper ในโกดังที่เราคุยกันเมื่อกี้ นี่คือขบวนการผลิตโดยคร่าวๆนะ
แม้กระบวนการผลิตปุ๋ยของชาวอโศกจะค่อนข้างมีมาตรฐาน และมีประสิทธิภาพสูง แต่พวกเขาก็ขายให้กับคนทั่วไป ในราคาย่อมเยา
อย่างนี้เราก็ขายสองร้อยบาท ห้าสิบโลเนี่ยนะ ขายแค่สองร้อยบาทถ้าปุ๋ยเคมีนี่พันนิดๆถ้าปุ๋ย อินทรีย์ทั่วไปอยู่ประมาณเจ็ดร้อยนิดๆเออเราก็ขายสองร้อยเพราะอย่างน้อยเราลดเรื่องค่าแรง เราบวกเยอะไม่ได้เรากลัวบาป สินค้าองค์กรชาวอโศกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ทำไมชาวอโศกถึงสามารถขายของได้ในราคาถูกกว่าที่อื่น เพราะว่าคนอโศกทำงานแล้วไม่มีเงินเดือนไง ถ้าเราคิดในลักษณะของต้นทุนตามหลักเศรษฐศาสตร์เขาจะเอาค่าแรงไปคิดเป็นต้นทุนด้วย สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นไอ้สิบหรือยี่สิบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บวกเป็นค่าแรงเนี่ย พอเราสามารถเสียสละได้มากพอ คือทำงานไม่ต้องมีค่าแรง เราก็สามารถทำราคาให้มันลงมาได้ มันก็จะมีผลกับคนจน
ทุกวันชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อกินข้าว ซึ่งชาวบ้านจะกินอาหารวันละสองครั้ง ส่วนนักบวชจะฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งครั้ง แน่นอนว่าอาหารทุกอย่างคือมังสวิรัติ ผัก คือสิ่งสำคัญที่สุดของชาวชุมชนราชธานีอโศก พวกเขาไม่กินเนื้อสัตว์ และไม่ปรุงรสจากเครื่องปรุงที่มีส่วนผสมของสัตว์ อาหารที่ได้จากพืชจึงจำเป็นต้องมี และต้องมากพอสำหรับเลี้ยงคนราว สี่ร้อย ชีวิต พวกเขาอาศัยพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแปลงเพาะปลูก ผักทุกชนิดถูกปลูกขึ้นที่นี่ และพวกเขาดูแลช่วยกัน การทำกสิกรรมจึงเป็นงานหลักของชาวราชธานีอโศก
ปุ๋ยอินทรีย์ได้แล้วอาชีพที่สามของเราก็คือกสิกรรมไร้สารพิษ ก็คือเอาปุ๋ยนี่แหละไปเป็นอาหารให้กับต้นไม้ ต้นไม้กิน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 เสร็จต้นไม้เหลือต้นไม้อะไรเสร็จเศษอินทรีย์วัตถุที่เหลือจากของเสียของทิ้งจากการเกษตรก็วนกลับมาเป็นปุ๋ยอีกมันคืออะไรมันคือขยะของตลาด มันคือไซเคิล พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นหมากรากไม้ที่เอาไปกินไม่หมดมันคือขยะ แล้วเราก็เอาขยะวนมาทำปุ๋ย แล้วปุ๋ยก็กลายไปเป็นอาหารของต้นไม้ สามไซเคิลนึกออกไหมเนี่ยคือสามอาชีพที่มันวนไซเคิลของมันเองเพื่อทำให้พื้นดินมันดีขึ้น
เนื่องจากที่ตั้งหมู่บ้านเป็นที่ลุ่ม น้ำท่วมแทบทุกปี พื้นที่ปลูกข้าวของพวกเขาจึงมีไม่มากนัก ส่วนใหญ่อาศัยทำนาในช่วงฤดูแล้ง หรือนาปรัง เพื่อผลิตข้าวบางส่วน ป้อนสู่ชุมชน
กสิกรรมยามแล้ง ถ้าน้ำมาก็ก็ก็ เป็นเรื่องของน้ำท่วมไปเลยเป็นที่ขับเรือเล่นกัน <laughs>
ถึงแม้จะมีที่นาค่อนข้างน้อย แต่ที่นี่ก็ยังมีโรงสีข้าวขนาดใหญ่ ไว้แปรรูปข้าวชนิดต่างๆ ส่วนข้าวเปลือกที่เข้าสู่กระบวนการนั้น ส่วนหนึ่งถูกส่งมาจากสมาชิกที่ทำนาอินทรีย์ของพวกเขา
ก็จะส่งไปสันติอโศกไปปฐมอโศกนครปฐมอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยเป็นหลักของในอุบลเราเองนี่ก็ส่งที่อุทยานบุญนิยมใกล้ๆจวนผู้ว่าน่ะ ร้านค้าแล้วเราก็กินของเราเองด้วย ส่วนหนึ่งข้าวของเราที่ปลูกเองเราก็เอาเข้ามานี่เหมือนกัน แล้วก็ข้าวในส่วนที่ ญาติโยมที่เขาถวายหรือบริจาคก็มาเข้านี่เหมือนกัน ทุกอย่างก็คือตรงนี้จะเป็น center กลางเป็นโรงสีกลางของชุมชนไปเลยว่างั้นเถอะ บริหารจัดการร่วมกันไปว่างั้นนะนะ
และนี่จะเป็นข้าวที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตของคนชุมชนอโศกทุกแห่ง เนื่องจากชุมชนราชธานีอโศก มีพื้นที่อยู่ติดกับแม่น้ำมูล ทุกๆปีพวกเขาจึงประสบกับปัญหาน้ำท่วม แต่ภัยธรรมชาติไม่อาจห้ามได้ ฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือหาวิธีเอาตัวรอดเมื่อน้ำมา ที่นี่มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าบ้านราชเมืองเรือ เพราะในชุมชน มีเรือขนาดใหญ่อยู่จำนวนมาก นี่ไม่ใช่ของสะสมเพื่อความเพลิดเพลินใจ แต่มันคือวิธีเอาตัวรอดในยามที่น้ำมา พวกเขาจะย้ายตัวเองขึ้นไปอยู่ในบ้านลอยน้ำเหล่านี้
คือหน้าน้ำท่วมบางปีเราไม่มีแผ่นดินอยู่กันเลยไง เราก็จะเรือเนี่ยมาเรียงต่อกันแถวเป็นสะพานเดินจากอีกตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็นอนพักกันบนเรือเลยอย่างนี้ไง มันจะเป็นพระเอกยามหน้าน้ำมาเพราะเมืองเรามันเป็นเมืองลุ่มน้ำไง
อดีตเรือบรรทุกสินค้าโบราณ หรือที่เรียกว่าเรือเอี้ยมจุนเหล่านี้ ส่วนใหญ่เคยนอนอยู่ที่ก้นแม่น้ำทางภาคกลางมาก่อน มันถูกกู้ขึ้นมา และขนย้ายมาทางถนน เป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร
Fallout.
ก็ใช้วิธีวิ่งกันมาแบบสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วสูงสุดวิ่งทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องหยุด ขบวนการขนเรือแต่ละครั้งหลวงพี่จะต้องใช้คนเป็นร้อย ขนครั้งหนึ่งอ่ะเป็นร้อยคน มีจราจรสี่ก็คือคอยปิดหน้าคอยปิดหลังคอยเป็นจราจรปิดสี่แยกจิตไฟแดงปิดปิดทั้งหมดไงปิดถนนคอยโบกรถสวนแล้วจะมัดธงสูงเท่ากับความสูงของเรือเพื่อวิ่งตีสายไฟไปว่าโดนไหมบางทีมันมีสายไฟสายโทรศัพท์สายเคเบิลขวางถนนเงี้ยสะพานต่างระดับเงี้ยเราจะเช็คความสูงกันไปตลอดทางโดยที่หลวงพี่จะนำไปก่อนงี้ไง
แต่เรือเก่าเหล่านี้ต้องถูกซ่อมแซมก่อนเพื่อให้มันลอยน้ำได้อีกครั้ง แม้เกิดภัยพิบัติ นอกจากช่วยเหลือตนเองได้แล้ว พวกเขายังหวังที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอีกด้วย ทุกๆปี ชาวอโศกจะเปิดตลาดขายสินค้าราคาต่ำกว่าทุน ที่เรียกว่าตลาดอาริยะ เพื่อแบ่งปันโอกาสให้กับเพื่อนมนุษย์ที่ขาดแคลน
พวกเราจะมีเทศกาลตลาดอริยะ คือขายของต่ำกว่าทุน สมมติทุนหนึ่งร้อยบาท ถ้าเราขายเก้าสิบบาทเราได้กำไรสิบบาทกำไรตรงนั้นก็คือกำไรที่เราได้เสียสละออก กำไรที่เราได้ขัดกิเลสตัวเราเอง กำไรที่เราได้ ลดความเห็นแก่ตัวของเรา นี่ไง our loss is our gain ของในหลวงอะขาดทุนคือกำไรคือตัวนี้ บางคนไม่เข้าใจ มันลึกซึ้งมากไง คนที่จะทำงี้ได้ก็คือคนที่ต้องมีใจเสียสละจริงๆเหมือนในหลวงที่ท่านทำ
ขาดทุนคือกำไร คือคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของพวกเขา
คือเราพยายามสอนให้คนให้รู้จักพึ่งตนเอง พึ่งตนเองหนึ่งอย่าไปเป็นหนี้สองพึ่งตนเองรอดสามสร้างสรรค์ให้พอกินพอใช้ สี่ให้เหลือเฟือแล้วเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่น
ในหลวงท่านเป็นอัจฉริยะเป็นเป็นยังไงเดียเป็นซุปเปอร์แมนในหัวใจหลวงพี่หลวงพี่รู้สึกนะท่านเก่งมากอ่ะท่านแข็งแรงท่าน ท่านสุดยอดอะทำนองนี้ท่านคิดอะไรมาแต่ละอย่างเราก็ลองมาศึกษามาอ่านตามมาอะไรเงี้ยโอ้โหหลายๆเรื่องหลายๆราวท่าน ท่านเป็นอัจฉริยะ
ถึงแม้เศรษฐกิจพอเพียงตามความหมายของพ่อ จะไม่ได้หมายถึงอยู่อย่างยากจน แต่ความยากจนที่เกิดขึ้นในชุมชนราชธานีอโศก กลับเป็นความพึงพอใจของคนในชุมชนเอง พวกเขามีความสุขได้ โดยไม่จำเป็นต้องสะสมทรัพย์สินมากมาย ในทางกลับกัน เมื่อใดที่รู้สึกว่าตนเองมีมากเกินไป ทรัพย์สินเหล่านั้นจะถูกแบ่งปันออกไปให้กับคนอื่นที่ยังขาดแคลน คงไม่ต้องเดาว่า พวกเขาได้อะไรกลับมา เพราะคำตอบอยู่บนรอยยิ้มเล็กๆเหล่านั้น
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันในรายการทีวีชุมชนกับช่วงเวลาแบบนี้นะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อเสนอหรือติชมรายการสามารถส่งมาได้ทางอีเมล community tv at thaipbs dot or dot th และสามารถชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คอมมูนิตี้ทีวีคลิป วันนี้สวัสดีค่ะ